อร่อย
Let's go.
สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Channel Mungkorn online อีกแล้วครับผม และวันนี้นะครับก็จะมาลองทำ POPCORN อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเอาเข้าไมโครเวฟนั่นเอง ซึ่ง POPCORN ที่ผมนำมานะครับ ก็เป็นตัวเดิมจาก EP เมื่อกี้เลยนะครับ นั่นก็คือของ Pop Secret นะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นแบบที่พร้อมเข้าไมโครเวฟอยู่แล้วนะครับ โดยวิธีการก็ง่ายๆ ก็แค่ฉีกซองพลาสติกออกก่อนนะครับ แล้วก็ นำเข้าไมโครเวฟเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทานไปแล้วนะครับ2ซองนะครับ กล่องนึงอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีอยู่3ซองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอาเข้าไมโครเวฟแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต่างจากการทอดในหม้อแล้วก็เตาไฟฟ้ามากแค่ไหนครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับคนที่นำเข้าไมโครเวฟทั้งซองอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับว่า เขาให้หงายด้านไหนเป็นด้านบนนะครับ ถ้าผิดด้านเนี่ยก็อาจจะไหม้ได้นะครับ ซึ่งต้องหงายอย่างนี้นะครับ เป็นด้านบน แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟกันสำหรับการนำเข้าไมโครเวฟนะครับ ก็ เอาเข้าไปลักษณะอย่างนี้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวตั้งค่านะครับ เป็นการไมโครเวฟนะครับ จะ600 วัตต์หรือว่า450 วัตต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าไว้ที่ประมาณ3นาทีนะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆครับ สมมุติตั้ง2นาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า ถ้าเวฟไปแค่2นาทีนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ที่600 วัตต์ นี่นะครับ สังเกตด้านใน เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องใหม่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอมันเริ่มร้อนเนี่ย ถุงมันจะเริ่มกางออกเองนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ติดนะครับ เดี๋ยว ต้องขยับนิดนึงนะครับ เนื่องจากไมโครเวฟค่อนข้างเล็กครับ นี่นะครับ มันก็จะเริ่มพองเริ่มแตกเองแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อครบ 3 นาทีแล้วนะครับ มันก็จะฟูฟ่องออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ กลิ่นหอมมาก ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆจ้า อุ้ยร้อนร้อนร้อน นี่นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะกันดูครับ ลองฉีกซองกันดูนะครับทุกคน เดี๋ยว นี่ อุ้ยร้อน ร้อนมาก นี่นะฮะ เดี๋ยวฉีกคร่าวๆให้ดูด้านในนะครับ โอเค ประมาณนี้ร้อนมากครับ ก็ใช้ไฟนะครับ ประมาณ 450-600 วัตต์นะครับ ก็ประมาณ 3 นาที แต่ถ้าใครคิดว่าเวฟ 3 นาทีนะครับ ป๊อปคอร์นอาจจะแตกไม่หมดนะครับ ก็ สัก 4 นาทีก็ได้นะครับ หรือว่า 5 นาทีประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกินนั้นเนี่ย ป๊อปคอร์นอาจจะไหม้ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะครับ จะชอบแบบไหน อร่อย โอเคครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองป๊อปคอร์นของ Pop Secret นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ส่วนคลิปต่อไปนะครับ จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกันนั้น ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Let's go.